สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับใบเตยเช่นเคยนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ วันนี้ใบเตยก็จะมาส่งพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ หัวข้อเราจะมาบูสต์พลังนะคะ มาเช็คว่า พลังงานโชคลาภนะคะ ของเราเนี่ยนะคะ วันนี้นะคะมีกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใครที่ เปิดมาเจอคลิปนี้ช่วงไหนเวลาไหนนะคะ ก็มารับคำทำนายดีๆด้วยกันได้เลยนะคะ โอเค เราจะมาเช็คพลังงานของเรากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมีโชคมีลาภมี พลังงานนะคะ ดีๆกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็วันนี้นะคะเจอกันวันหยุดเนาะใบเตยก็หยุดต่ออีกสองวันนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่เราจะได้ทำคลิปนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เสียงชัดภาพชัดนะคะ พิมพ์เก้าเก้าเก้าให้หน่อยนะคะ อืม ใบแรกได้หกสิบแปดนะคะ ใบต่อมาเป็นรูปสี่สิบแปดนะคะ เป็นรูปคนที่แบบว่ากำลังแบบว่าใส่หน้ากากเนาะ อันนี้คนปิดตานะคะ เป็นพลังงานของการที่หนึ่งแหละ อยากจะบอกนะคะว่าเราทุกคนอาจจะไม่ได้เจอคนที่น่ารักกับเราเสมอไปนะคะ อาจจะมีทั้งคนที่แบบว่าเออน่ารัก คนที่ไม่น่ารัก คนที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง หรือเข้ามาเพื่อที่จะ ชักจูงเราไปในทางที่ไม่ดี ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องบอกว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานที่คุณจะต้องระวังนะคะ คุณจะต้องระวัง อืม ตรีเทวี ใบนี้ดีนะคะ เราจะมีโชคมีลาภลอยจากสตรีเพศจากเพศหญิงนะ มีลาภลอยจากผู้หญิง ผู้หญิงให้โชคก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวใบเตยขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ เราเปิดแล้ว เราเปิดไฟแล้ว อ่ะ เราจะมีโชคมีลาภนะคะ จากผู้หญิงจากสตรีเพศนะคะ ผู้หญิงจะให้โชคเราได้นะคะ หรือนะถ้าทำงานกับผู้หญิง อ่า จะค่อนข้างมี ความสำเร็จนะคะ มีโอกาสสำเร็จนะ เออ มีโอกาสสำเร็จ ไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่าไม่เห็นคอมเมนต์ขึ้นเลยอ่ะมาแล้วคุณพี่สะอาดพี่ถาปณีพี่ชนทิพย์เหรอพี่พุลล่าพี่ประจวบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ อืม วันนี้เขาให้เราเคลียร์สะสางพลังงานเก่าในบ้านนะคะอาจจะเป็น ที่นอนนะคะห้องเอ่อห้องเก็บของห้องครัว ห้องโถงนะคะเคลียร์พลังงานบางอย่างนะแล้วเราจะได้รับโชคลาภนะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่แนะนำก่อนเลยนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะมีลาภลอยมีโชคมีลาภกี่เปอร์เซ็นต์กัน โอ้โหเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของการสะสางการชำระล้างการทำความสะอาดการเคลียร์บ้านการเคลียร์ที่อยู่อาศัยนะคะของเราเนี่ยนะคะ ให้มันเป็นพลังงานที่สดใส สะอาดสะอ้านนะคะเป็นพลังงานที่สดใหม่เนาะ โอ้เราจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขสี่ขึ้นมาเลยนะคะคุณจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโชคมีลาภจากพระพิฆเนศนะคะจากพระแม่ ทุรคาแม่อุมาก็ได้นะคะแม่ปราวตีก็ได้หรือองค์พระศิวะก็ได้คุณกำลังจะมีโชคจากท่านหรือพระขันธกุมารก็ได้นะหรือใครมีกุมารทองนะขอโชคขอลาภขอให้เราปังๆนะแล้วท่านช่วยเราได้แน่นอนนะคะ ดูต่อ อืมใครที่ติดในเรื่องของสัจจวาจาคำบนบานศาลกล่าวบางอย่างรีบนะคะรีบแก้บนด้วยการไปตั้งโต๊ะกลางแจ้งก็ได้นะคะใช้พระประธานในการแก้บนแล้วก็รูปนี้ นี่นะคะโอ้โหดีมากเลยนะคะพระศิวะพระแม่ปราวตีนะคุณจะมีโชคจริงๆนั่นแหละจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือศรัทธานะคะโอ้โหโชคใหญ่กำลังจะมาและเพราะฉะนั้นเปิดรับเอานะคะมันยังบอกไม่ได้นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ขอดูชุดนี้เพิ่มนะคะ คุณจะมีโชคกี่เปอร์เซ็นต์ คุณจะมีโชคกี่เปอร์เซ็นต์ อืม ไพ่แปดดาบสองไม้ ห้าสิบห้าสิบนะ มันยังมีอะไรบางอย่างบอกคุณไว้อะอะไรเก่าๆในใจพันธนาการอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นของเก่าของเดิมในความรู้สึกคุณน่ะเออมันบล็อกคุณไว้ ให้คุณแบบมีแบบไม่เต็มที่เต็มร้อยแต่จริงๆดวงคุณนี่ พลังงานดีคิงเหรียญหนึ่งเหรียญเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นจากห้าสิบเพิ่มขึ้นมาอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ <laughs> มีลุ้น นี่ นี่ เฮ้ย ได้นั่งนับเงินไหมเนี่ย เออ ใครอยากนั่งนับเงินมีไหมคะ พิมพ์มา พิมพ์มา มีใครอยากนั่งนับเงินไหม เออ มีใครอยากนั่งนับเงินไหม นี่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  พลังงานดีมาก อืม ใครเปิดมาเจอคลิปนี้ ถามว่าเราจะมีลาภลอย มีโชคไหม บูสต์พลังขึ้นหรือเปล่าวันนี้ รีบไปสะสางนะคะ เคลียร์พลังงานในบ้านนะ เคลียร์พลังงานในบ้านให้ดี คุณมีโชคแน่นอน เลิศมากนะคะ นั่งนับเงินนะคะ นี่เหรียญมหัศจรรย์ อันนี้คือปกตินะ ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยมันจะหมายถึงลาภลอย เงินก้อน โชคลาภนะคะ โอกาส อืม ทองก็ได้นะคะ หวยยังได้เลยใบเนี้ยนะ อืม อัน อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่ามีไหมมีนะ มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีพลังงานของ ข่าวดีในเรื่องของลาภลอยเข้ามานะคะ อืม เอาขึ้นสิเลิศแท้ นะ อุ๊ยอยากนั่งนับเงิน พี่ธนาออนสวัสดีค่ะ <laughs> อยากนั่งนับเงินไหม เออนะ พี่ปัทมาอยากมั่งคุณแอดมั่งมีนะคะ จากสปปลาวสวัสดีค่ะ อุ๊ยพลังงานดีนะนี่ นะ อุ๊ยเลิศนะ อันนี้สามใบนี้คือพลังงานนี้ของคุณในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันบล็อกคุณเอาไว้ อะไรที่ทำให้คุณติดขัดนะคะ คุณรีบไปเคลียร์เลยนะ เออ ของในบ้านที่ชำรุดเสียหายแตกหัก พลังงานลบจากคนอะไรพวกเนี้ยนะคะ ที่มันไม่ดีนะคะ คุณรีบไปเคลียร์ออกซะ เพราะว่าพลังงานเหล่านี้มันจะบล็อกพลังงานโชคพลังงานลาภของคุณ เราต้องไปบูสต์พลัง นะ ไปเคลียร์บ้าน เปิดหน้าต่าง เปิดประตูรับ รับลมนะคะ รับโชครับลาภ รับพลังงานที่ดีๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็นในวันนี้ เออ ใครเปิดมาเจอคลิปเนี้ย พี่สวรักษ์สวัสดีค่ะ พี่ลุงนภาสวัสดีค่ะ เออ พิมพ์ พิมพ์อะไรดีอ่ะ พิมพ์สามเจ็ดสามเจ็ด อืม เห็นเลขสามเจ็ดพอดีเมื่อกี้ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้ รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์สามเจ็ดสามเจ็ดนะคะ ใครจะดูดวงตอนนี้โปรโมชั่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคิดโปรโมชั่นใหม่ก่อน แล้วก็ใครจะทำบุญหนังสือสวดมนต์ตามกำลังทรัพย์รีบทักหานะคะ ตอนนี้ก็มี สามสี่ ท่านที่ว่าทักหาใบเตยแล้วนะคะ อืม ป้าโถเปิดซ้ำนี่พอเด้อสามใบเด้อ สามใบที่พูดถึงเรื่องของโชคลาภนะคะ การเงินการทองแบบเฮ้ยนะเบลเลอร์บล่าแบบมหัศจรรย์นะคะ นี่เลย นี่ นะ คุณ สวัสดีครับน้อมรับครับคุณอะไรไม่รู้อ่านอ่านชื่อไม่ถูก พี่ได้แน่นอนวันนี้ โอ้โห แต่ใบเตยเชื่อว่าหลายๆท่านนะ มันมันอาจจะไม่ได้มาจากทางเดียวหรอก มันมีหลายทางที่มันจะเข้ามานะคะ มันมีหลายทางนะที่มันจะเข้ามา เพราะฉะนั้น เออ ถ้าเราเปิดมาเจอกันวันนี้ใบเตยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยดวงกำลังเปลี่ยนนะกำลังเข้าสู่โหมดของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม นะ มีใครฝันไหมคะเมื่อคืน เมื่อคืนใบเตยฝันว่าใบเตยได้ไปบริจาคเลือด เออ เมื่อคืนนี้เลยฝันสดๆร้อนๆใหม่ๆนะ ฝันว่าได้ไปบริจาคเลือดเอ้ยในฝันเนี่ยเราจะไปซื้อทุเรียนแต่ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมันก็ข้ามช็อตไปเหมือนเราไปบริจาคเลือดคือในฝันเขากำลังเสียบเข็มที่มือนะเลือดออกแล้วออกจากร่างกายแล้วนะคะแสดงว่าอะไรไม่รู้นะยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำนายฝันให้ตัวเองเลยเออแต่เมื่อคืนฝันว่าได้บริจาคเลือด แล้วก็ก่อนหน้านั้น ฝันว่าต่อเออต่อต่อที่มันเป็นผึ้งต่อแตนอะเออมาต่อยอันนี้รู้เลยว่าอาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะใครที่ฝันเห็นผึ้งเห็นแตนเห็นต่ออะไรพวกเนี้ยฝันว่าโดนต่อยโดนอะไรเงี้ยเออแสดงว่าอาจจะมีคนที่ไม่ได้หวังดีกับคุณหรืออาจจะมีอุปสรรคมาขัดขวางชีวิตของเราอ่ะคือมันอาจจะไปได้ดีแหละแต่ว่ามันก็เจออุปสรรคได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝันนะคะช่วงตีสองตีสามประมาณตีสามขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มแม่นแหละ นะคะตีสามตีสี่นะตีสามตีสี่นี่มันเป็นช่วงที่จักรวาลมันเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฝันช่วงเนี้ยจะค่อนข้างแม่น แล้วตีห้าล่ะ ฝันตีห้าจะเกี่ยวกับปอดนะคะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเออเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยนะ มันเชื่อมโยงกันนะคะซึ่งของใบเตยเนี่ยมันเหมือนเราจะต้องเคลียร์หรือ delete พลังงานไม่ดีให้ดีท็อกพลังงานไม่ดีอันนี้ก็คือเช็คให้ตัวเองนะ แบบมีใครฝันแล้วแบบว่าเอออยากให้ใบเตยดูให้ก็ก็ทักหาได้นะคะแต่ว่ามีค่าครูนะเออกาแฟคนละแก้วนะคะ กาแฟคนละแก้วค่าครูตามกำลังทรัพย์อย่างน้อยให้ได้กาแฟสักแก้วนะ <laughs> โอเคไหมคุณเคยฝันอะไรแปลกๆไหมแล้วก็ฝันช่วงเวลาไหนบอกอะไรบอกได้หมดนะ ราตรีโชคลาภหน่อยค่ะ เราฝันเห็นคนตายเกลื่อนเต็มไปหมดเลยโอ้ไม่เป็นไร พี่เล็กเกวลินฝันดีนะคะฝันดีเลยนะฝันดีเลยไม่เป็นไรนะคะรวยๆเฮงๆโอ้โหชื่อเป็นสิริมงคลมากเลยนะคะก็เนี่ยฝันเนี่ยมันสามารถบอกอะไรได้หลายๆอย่างเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงเวลาที่เราฝันก็มีส่วนสำคัญที่มันจะเป็นตัวเชื่อมโยงว่าเฮ้ยมันมันอยากบอกอะไรคือในฝันเนี่ยสิ่งที่เขามาสื่อกับเราคืออะไรอาจจะเป็นเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวหรือสัมภเวสีหรือผีก็ได้นะที่แบบอาจจะมาหลอกเราให้เราฝันไปในทางที่มันไม่ดีก็ได้อันนี้มันก็มีนะคะมีทั้งเทวดาโดนจิตโดนใจมีทั้งผีมีทั้งวิญญาณมีทั้งพลังงานที่ไม่ดีเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะมัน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 โอ้โหตีความได้เยอะเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามา พูดคุยกันเรามาเจอกันวันนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะมีลาภลอยแล้วก็บูสต์พลังงานเป็นพลังงานที่สดใหม่ไฉไลนะพร้อมที่จะดึงเอาโชคเอาลาภเอาเงินเอาทองเอาโอกาสดีๆเข้ามานะคะช่วงนี้ใครจะดูดวงก็ยังเป็นค่าครูตามกำลังทรัพย์อยู่ส่วนใครจะดูพื้นดวงแบบผูกดวงดู ดูดวงแบบดูพื้นดวงดิบของเรานะคะก็ค่าครูปรับมาเป็นสองเก้าเก้าแล้วนะโอเคไหมใครจะดูแบบวิเคราะห์พื้นดวงอะไรอย่างเงี้ยไปเลยปรับค่าครูเป็นสองเก้าเก้าแล้วเพราะว่าหมดโปรโมชั่นช่วงเดือนพฤษภาแล้วนะคะส่วนใครที่อยากจะถามเจาะจงนะคะก็สามารถจองคิวเป็นค่าครูตามกำลังทรัพย์เข้ามาได้เลยใบเตยจะส่งเป็นข้อความแบบพิมพ์แล้วก็อาจจะบางท่านอาจจะส่งเป็นคลิปเสียงให้ฟังคือแล้วแต่ความสะดวกคือบางทีงานยุ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ส่งเป็นคลิปเสียงให้ก็อาจจะช่วงไหนว่างก็พิมพ์ส่งให้อะไรอย่างนี้นะคะ เนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีและมีความสุขนะคะเราเจอกัน ไลฟ์หน้ากันแล้วกันวันนี้ขอให้มีโชคมีลาภขอให้บูสต์พลังขึ้นลาภลอยหล่นทับโชคใหญ่หล่นทับรัวๆเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย